ตามกลับมาทำงานนายณภัทรไปรับใบเฟิร์นถึงสนามบินหวานมาก ก่อนหน้านี้นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนทริปญี่ปุ่นกับผู้จัดการส่วนตัวโดยระหว่างเที่ยวต่างแดนพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบุญก็ส่งความห่วงใยให้โดยตลอดหวั่นนางเอกสาวจะไม่สบายหรือหลงทางทำเอาสาวใบเฟิร์นที่เที่ยวอยู่ต่างประเทศถึงกับต้องเขิน งานนี้สาวใบเฟิร์นโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นหวานๆว่า It is always better when we are together และหลังทริปด้านนายณภัทร ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า กลับมาทำงานได้แล้วว่าทั้งคู่เลย สาวใบเฟิร์นก็ตอบกลับไปแบบหวานๆ คิดถึงก็พูด จนเมื่อไม่นานมานี้นายณภัทรได้อัพสตอรี่ไอจีเป็นภาพเครื่องบินบนท้องฟ้าในช่วงกลางดึกต่อจากนั้นก็โพสต์สตอรี่รูปกระเป๋าเดินทางใบโตแท็กสาวใบเฟิร์นทางใบเฟิร์นก็ได้รีโพสต์สตอรี่พร้อมเขียนแคปชั่น กลับแล้วค่ะบอด้านแฟนคลับต่างปลื้มปริ่มหัวใจกับภาพน่ารัก